ง่วงนอนไหม จะพานอนนะ อุ้ย ไม่ยอมนอนน่ะ จะพานอนนะ อีอีนะ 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 อุ้ย แพนด้าก็อย่ามานี่ น้องจะนอนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่พานอน นั่น อีอี อีอี โอ้ย เราจะพาน้องนอนอีอีนะคะ อีอี อีอี พาน้องนอนอีอี อีอี หลับซะหล่า หลับตาแม่สิกล่อมนะ อีอี อีอี นอนในนี้เลยนะ จะหลับแล้ว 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 ดึกแล้วนอนนะ ดึกแล้วนอนได้แล้วนะ นอนได้แล้วจ้า นอนได้แล้ว น้องเขียดตะปาดตัวน้อย ง่วงนอนแล้วค่ะ อ่ะ นอนเลยนะ นอนในอีอีนี่นะ นอนในอีอีนี่นะ อีอี อีอี นอนซะนะ น้องกบจะนอนแล้วค่ะ ไปเลยไหม ไปเลยไหม ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไป นอนนะ ไปแล้วค่ะ